สวัสดีครับผมรายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับหนุ่ยพระบ้านนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับคลิปนี้นะครับ มีพระเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับหลายรายการนะครับ ตามนี้เลยนะครับด้านหน้าทุกท่านนะครับ ชื่นชอบและสนใจรายการไหนนะครับติดต่อเข้ามานะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับคลิปนี้ครับ สุดยอดพระเก่าเก่าๆที่สวยนะครับเป็นพระเก่าเก็บบ้านๆนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเช่นเดิมนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้นะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code ติดต่อกันเข้ามานะครับโทรหรือทักไลน์นะครับทุกท่าน พระเก่าๆที่สวยนะครับรายการแรกนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับมาพร้อมตลับเงินพร้อมใช้นะครับ เตารีดยอดนิยมนะครับปีศูนย์ห้าครับ ตลับเงินเก่าสวยเดิมนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับโอนไวส่งไวทุกท่านนะครับเตารีดใหญ่พิมพ์ A ปีศูนย์ห้าครับ นานๆมาทีนะครับเตารีดใหญ่ยอดนิยมนะครับสภาพสวยๆบ้านๆครับด้านหลังก็สวยเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับมีรอยตะไบแต่งเดิมนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ยอดนิยมครับปีศูนย์ห้า มีดินเบ้านะครับ รอยเลื่อยนะครับรอยตัดชนวนใต้ฐานครับเตารีดใหญ่ยอดนิยมนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ พระเครื่องยอดนิยมนะครับ หลากหลายรายการนะครับ พระยอดนิยมหลวงปู่ทวดครับ สภาพสวยๆเก่าๆครับ ต่อไปก็เป็นเตารีดเล็กนะครับอาปาเช่นะครับปีศูนย์ห้าครับ ยังสวยนะครับ เตารีดเล็กนะครับตรงนี้นะครับ พิมพ์หน้าอาปาเช่ปีศูนย์ห้าเนื้อทองแดงครับ เนื้อนวะนะครับขออภัยนะครับสร้างในกรณีพิเศษนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะ และมีตอกโค้ดเฉลิมพลนะครับด้านหลังนะครับ หายากสร้างน้อยนะครับ โค้ดเฉลิมพลและโค้ดเฉาชิงนะครับหม่อมเจ้าเฉลิมพลที่คำพรครับ เนื้อนวะปีศูนย์ห้า สร้างกรณีพิเศษนะครับสวยงามมากครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเตารีดใหญ่พิมพ์ A นะครับองค์นี้เลี่ยมเงินนะครับ ได้มาสามรายการนะครับชุดหลวงปู่ทวดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับองค์นี้เลี่ยมกระเช้าเงินเก่า เลี่ยมเป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นเนื้อทองทองเหลืองนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองผสมเก่าปีศูนย์ห้าครับสภาพยังสวย งดงามนะครับบ้านๆ สมบูรณ์มากนะครับเตารีดใหญ่พิมพ์ A นะครับ เนื้อทองเหลืองครับ ผิวสวยงามมากนะครับท่านใดที่หาอยู่หรืออยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เนื้อทองเหลืองครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับเข้ามาหลากหลายรายการนะครับต่อไปก็เป็นกิ่งน้ำท่วมครับวัดสุทัศน์นะครับสมเด็จพระสังฆราชแพรและเจ้าคุณศรีสนนะครับ ประมาณปีสองสี่แปดห้านะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นน้ำท่วมครับกิ่งน้ำท่วม พระแต่งเก่าทั้งองค์นะครับเป็นพระกิ่งยอดนิยมวัดสุทัศน์ครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับงดงามนะครับหน้าหวานๆนะครับ เป็นพระกิ่งเก่ายอดนิยมครับวัดสุทัศน์ สองสี่แปดห้ากิ่งน้ำท่วม นานๆมาทีนะครับสวยงามนะครับพระลอยเลี่ยมลอยใส่ตลับใช้นะครับเจ้าของติดกาวกันเคลื่อนนะครับ สวยงามมากครับ อีกหนึ่งรายการนะครับที่หายากสุดๆนะครับเป็นสมบัติเก่านะครับจากบ้านคนจีนนะครับองค์นี้เป็นพระสังฆจายเชียงแสน สิงห์หนึ่งนะครับเป็นสังฆจายโบราณครับฐานสูง เป็นพระยุคสมัยเชียงแสนนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับสมบัติตกทอดกันมานะครับตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดโบราณครับ พระสังฆจายโชคลาภเมตตาสุดยอดครับค้าขายร่ำรวยนะครับพระสังฆจายเชียงแสนสิงห์หนึ่ง หล่อโบราณนะครับหล่อตันทั้งองค์ครับ สวยงามนะครับ สุดยอดหายากครับ ขนาดตั้งหิ้งบูชานะครับหนักนะครับหล่อตันหน้าตักประมาณหนึ่งนิ้วครับ รูปหล่อพระสังฆจาย เชียงแสนครับ ต่อไปก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนนะครับสังคติสั้นครับ หน้าเสาห้านะครับ หล่อโบราณเก่าสองสี่แปดห้าครับ ชินราชอินโดจีนครับไม่มีโค้ดนะครับไม่ได้ต่อโค้ดแต่สภาพเก่าสวยงามครับ รูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนสองสี่แปดห้า สภาพสวยและงดงามนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับผิวสวยงามมากครับ ชินราชอินโดจีนไม่ผ่านการใช้นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับมีรอยตะไบแต่งเก่าใต้ฐานครับ ต่อกันด้วยพระปิดตานะครับ พิมพ์หูกระต่ายครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นเนื้อสำริดเงินเก่ามียันต์อักขระทั่วทั้งองค์นะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐมครับ สุดยอดหายากนะครับพระปิดตาหูกระต่ายนะครับท่านสร้างไว้หลายเนื้อส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเมฆพัดครับองค์นี้เป็นเนื้อออกกระแสเงินทั้งองค์นะครับเก่าสวยสมบูรณ์ครับ พระปิดตายอดนิยม ยันต์อักขระนะครับเต็มสูตรนะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ พิมพ์หูกระต่ายครับ สภาพสวยและงดงามนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ พระปิดตาเก่ายอดนิยมหูกระต่าย หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ สุดยอดพระเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ มาใหม่หลายรายการนะครับ ต่อกันด้วยพญาเต่าเรือนนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เนื้อสำริดนะครับ สุดยอดหายากครับ เนื้อโลหะนะครับ เหมือนพระบูชาสมัยโบราณนะครับ น่าจะมีส่วนผสมนะครับของเงินทองนาคนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ หล่อโบราณเก่า ด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นเป็นจอบใหญ่นะครับ รูปเหมือนจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน สุดยอดแห่งความเก่านะครับ เป็นร้อยปีนะครับ พญาเต่าเรือนเรียกทรัพย์ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สุดยอดพระเก่าสวยโบราณนะครับ สมบูรณ์มากครับและหายากนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ตัวเล็กๆนะครับ องค์นี้ตัวใหญ่นะครับพญานะครับ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินครับ มาชมพระสมเด็จกันบ้างนะครับ บางขุนพรหมนะครับ กุใหม่ กุวัดใหม่อมตะรสนะครับ มีคราบกุเก่าสวยงามนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ปั๊มยันสวยงามนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่ครับ เปิดกุประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ ปั๊มตาวัดนะครับ เป็นเอกลักษณ์ครับ พระสมเด็จเก่าสวยครับ บางขุนพรหม มาพร้อมคาบกุเก่านะครับ สวยงามมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ อีกหนึ่งรายการก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อหมวดวัดคลองสิบสองครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ หลังยันนะครับ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ครับ หลังยันตีนิสิงเห พระชินราชนะครับ หลวงพ่อหมุนวัดคลองสิบสอง สภาพเก่าเดิมๆนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ ความเก่านะครับ ยังสวยครับ สมบูรณ์นะครับ ชินราชเนื้อผง สุดยอดเกจิเก่าจังหวัดปทุมธานีนะครับ หลวงพ่อหมุนวัดคลองสิบสอง ต่อกันด้วยปางสายญาตินะครับ บางขุนพรหมนะครับ ปางสายญาติพิมพ์เล็ก กุเจดีย์เล็กนะครับ องค์นี้นะครับ จะมีหลายพิมพ์นะครับ กุเจดีย์เล็กบางขุนพรหมครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมโบราณนะครับ นำไปฝังกุที่เจดีย์วัดกุเจดีย์เล็กนะครับ สวยงามนะครับ ปางสายญาติครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุด ต่อกันด้วยเครื่องรางของขลังนะครับ สุดยอดความนิยมนะครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ แหวนเงินลงยาลายธงชาติ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์มาใหม่อีกหนึ่งวงนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นประดิษฐ์ลิ้มประยูรนะครับ ลูกศิษย์เอกนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ สมัยก่อน ลงยาเก่าสวยคมชัดนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ นครสวรรค์ เนื้อเงินนะครับ สวยงามและหายากครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ แหวนเนื้อเงินลายธงชาติครับ ยุค สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ ท้องวงไม่ขาดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ พระบ้าน พระเครื่องยอดนิยมนะครับ เก่าๆสวยๆบ้านๆต่อไปก็มาชมเครื่องรางยอดนิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับงาแกะเก่านะครับ สุดยอดหายากนะครับโชคลาภเมตตาค้าขายครับ มาพร้อมกับแหวนเลยนะครับ ปิดตางาแกะเนื้อแห้งๆฉ่ำๆสวยๆท่านใดที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับ มีคราบเก่าๆเดิมๆนะครับ งาแกะเก่า ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ มาคู่กันนะครับกับอีกหนึ่งรายการนะครับนางกวักงาแกะ ขี่สิงห์นะครับ แม่นางกวักนะครับขี่สิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนครสวรรค์ สวยฉ่ำและเก่ามากๆนะครับ ท่านใดที่ศรัทธาบารมีหลวงพ่อเดิมไม่ควรพลาดนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ นางกวักงาแกะนะครับเนื้อสวยงามมากครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ขี่สิงห์นะครับขี่คชสิงห์นะครับกรณีพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นคชสิงห์นะครับ ไม่ธรรมดานะครับเก่ามาก ฉ่ำสวยนะครับ หลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพนครสวรรค์ ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิอาจารย์ยอดนิยมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับ เป็นเหรียญรุ่นลาภผลพูนทวีนะครับตอกยันนะสังคติ สภาพมีผ่านการใช้มานิดหน่อยนะครับเหรียญหลวงพ่อเนื่องยอดนิยมนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงนะครับสภาพเก่าสวย ยังสวยนะครับ เหรียญเกจิยอดนิยมรุ่นแรกครับสมุทรสงคราม หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ โบราณนะครับมาพร้อมตลับเก่าสวย งดงามนะครับ เป็นพระผงเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ สร้างน้อยหายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญ เป็นพระเนื้อผงเก่านะครับ สร้างไว้ตั้งแต่รุ่นโบราณนะครับชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญครับ โชคลาภเมตตาค้าขายนะครับ สมชื่อเจ้าสัวนะครับวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ ต่อกันด้วยพระ เก่าโบราณนะครับพิมพ์เทวดานะครับองค์นี้นะครับหลวงพ่อบุญเนื้อผงยาวาสนาครับ มียันต์อักขระนะครับจานยันต์อักขระสวยเดิมนะครับหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วครับจังหวัดนครปฐม สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับเนื้อผงยาครับ สุดยอดหายากนะครับเป็นพิมพ์เทวดานะครับ เก่าและโบราณนะครับ มียันต์อักขระนะครับใต้ฐานครับหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ ท่านสร้างพระเนื้อผงยานะครับหลายพิมพ์หลายแบบหลายชนิดนะครับ แยกแตกต่างกันออกไปนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามานะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ พระสมเด็จแหวกม่าน ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ หลังยันอักขระนะครับ เก่าสวยเดิมนะครับ พระสมเด็จแหวกม่านครับ หลวงพ่อกวย สภาพสวยๆเดิมๆเก่าๆนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เมตตาค้าขายสุดยอดนะครับ พระสมเด็จแหวกม่าน หลวงพ่อกวยครับ จังหวัดชัยนาท เดิมๆเก่าๆนะครับ ยอดนิยมนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ แล้วก็ภาพไทยเกจิเก่าโบราณนะครับ ยุค สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ภาพซีเปีย ไม่ทราบที่นะครับ สมัยยังหนุ่มนะครับ เพื่อเจอท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ภาพเก่าๆโบราณนะครับ ตัวหนังสือการเขียนก็โบราณนะครับ ด้านหลังเรียบนะครับ ภาพถ่ายซีเปียเก่า ไม่ทราบเกจินะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ต่อกันด้วยพระกุเก่ายอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ นานๆมาทีนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระเนื้อดินท่ามะปางกุเงี้ยวทิ้งปืนนะครับ จังหวัดพิษณุโลก กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ คาบเก่าๆที่สวยเดิมๆนะครับ พระท่ามะปางเงี้ยวทิ้งปืน ซึ่งเป็นพระที่ทหารสมัยก่อนนะครับ ใส่ปราบเงี้ยวปราบพ่อสมัยโบราณนะครับ ยุครัชกาลที่ห้า เก่าสวยสมบูรณ์นะครับ พระท่ามะปางเงี้ยวทิ้งปืนครับ จังหวัดพิษณุโลก สุดยอดหายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ เป็นพระเนื้อดิน พิมพ์มารวิชัยนะครับ อายุหลายร้อยปีนะครับ ยังสวยสมบูรณ์ครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อกันด้วยพระกิ่งโบราณนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ วัดสุทัศน์ กิ่งเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้พิเศษลงรักปิดทองเก่า ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ พระกิ่งโบราณครับ ลงรักเก่าหนาสวยนะครับ กิ่งเนื้อสำริด สภาพบ้านๆเก่าๆนะครับ รักทองนะครับ หลายร้อยปีนะครับ กิ่งน่าจะเป็นกิ่งหนองแสนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อสำริดเก่าครับ สุดยอดความสวยนะครับ รักและทองนะครับ หนามาก ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยพระเนื้อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพุทธโสธร พิมพ์สามเหลี่ยมสองหน้าสองสี่เก้าเจ็ด ได้หนาได้สวยคมชัดนะครับ หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราสองสี่เก้าเจ็ดครับ เนื้อเงินนะครับ สุดยอดหายากนะครับ บ้านๆเก่าๆ เนื้อเงินสองสี่เก้าเจ็ดครับ หลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราท่านใดที่ศรัทธาบารมีหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับของประเทศไทยนะครับ เก่ามากนะครับ ใต้ฐานก็เดิมๆนะครับ เนื้อเงินครับ หนักนะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมสองหน้าครับ มีวงแหวนนะครับ รู้สึกจะมีวงแหวนด้านนี้นะครับ มีวงแหวนนะครับ เม็ดพระศก ห้าเจ็ดนะครับ เม็ดพระศกห้าเจ็ดมีวงแหวนหน้าเดียวนะครับ หลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราสองสี่เก้าเจ็ดครับ สุดยอดพระเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ มีเข้ามานำเสนอหลากหลายรายการนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พระเครื่องยอดนิยมนะครับ นุ้ยพระบ้านนะครับ ชอบใจสนใจรายการไหน แอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม